แล้วก็หลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นได้มีการออกหมายขอหมายค้นนะคะที่จะบุกวัดพระธรรมกายบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายก็ได้มีการออกแถลงการโดยมีใจความสำคัญดังนี้ค่ะ ประการที่1นะคะพระเทพยานมหามุนีนั้นได้รับบริจาคโดยเปิดเผยและสุจริตทรัพย์ทั้งหมดได้ใช้ไปเพื่อสร้างศาสนสถานตามเจตนารมณ์ของผู้บริจาคไม่ได้นำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนแม้แต่บาทเดียวและมีหลักฐานเส้นทางการเงินที่ชัดเจนเพราะไม่เคยถอนเงินสดออกมาซึ่งสำนักงานปปง.ได้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดโดยชัดเจนและได้ส่งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษยิ่งกว่านั้นเมื่อเกิดเป็นคดีความขึ้นนะคะมีข้อสงสัยถึงที่มาของทรัพย์ที่ได้รับบริจาคนอกจากนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายยังได้ตั้งกองทุนเยียวยาแก่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์จนครบจำนวนและสหกรณ์ซึ่งเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงได้มีหนังสือขอบคุณและแสดงเจตนารมณ์ไม่ติดใจเอาความทั้งทางแพ่งและอาญา ดังนั้นนะคะจึงตั้งข้อสังเกตว่าเพราะเหตุใดกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงกลับมุ่งมั่นดำเนินคดีในประเด็นที่ไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับสมาชิกสหกรณ์ประการต่อมานะคะที่บรรดาคณะศิษยานุศิษย์ได้มีการชี้แจงผ่านสื่อมวลชนก็คือ ประการที่2นะคะ กรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นได้มีคำสั่งที่ 531/2559 เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2559 ขอความร่วมมือพระเดชพระคุณพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและดร.สมศักดิ์โตรักษาที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีร่วมเป็นคณะกรรมการประสานงานในคดีดังกล่าวมีอำนาจหน้าที่กำหนดแนวทางมาตรการและวิธีการประสานงานรวมถึงประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประการต่อมานะคะที่ทางคณะศิษยานุศิษย์ได้มีการแถลงการก็คือคณะกรรมการชุดนี้ได้มีการประชุมที่วัดเคียนเขียนจังหวัดปทุมธานี2 ครั้งการเจรจานั้นมีความคืบหน้าด้วยดีโดยลำดับแล้วก็มีการนัดประชุมครั้งที่ 3 ในวันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2559 แต่ว่าในวันจันทร์ที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางกรมสอบสวนคดีพิเศษกลับสั่งฟ้องและมีการส่งสำนวนคดีดังกล่าวไปยังอัยการโดยไม่รอการประชุมในวันที่ 14 นะคะแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเพราะเหตุใดนะคะกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงรีบร้อนแล้วก็รวบลัดกระบวนการจนผิดปกติและไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงการประชุมแม้แต่ข้อเดียวค่ะ
ส่วนประการที่ 4 นะคะ นายขจรศักดิ์พุทธานุภาพอัยการที่ปรึกษาในคดีนี้ ได้ไปออกรายการเผชิญหน้าทางสถานีสปริงนิวส์ได้เปลือยธาตุแท้ของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษในคดีนี้อย่างล่อนจ้อนต่อสาธารณชนค่ะ โดยเมื่อพิธีกรถามว่าพันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษประธานคณะกรรมการประสานงานได้แถลงข่าวว่าการเจรจานั้นเป็นไปด้วยดีมีข้อตกลงร่วมกันเป็นลายลักษณ์อักษรจะส่งแพทย์จากโรงพยาบาลของรัฐเข้าไปตรวจอาการพระเทพยานมหามุนีที่วัดพระธรรมกายเมื่อพบว่าอาพาธจริงและจะไปแจ้งข้อกล่าวหาและประกันตัวที่วัดแล้วทำไมจู่ๆ DSI กลับสั่งฟ้องส่งสำนวนให้อัยการเลย นายขจรศักดิ์ก็ตอบว่าการตั้งคณะกรรมการชุดดังกล่าวนั้นเป็นมาตรการทางปกครองผลสรุปจากการประชุมใดๆไม่มีผลผูกพันกับพนักงานสอบสวนของ DSI ค่ะ ส่วนประการที่ 4 นะคะ ขออภัยค่ะประการที่ 5 มติที่ประชุมที่มีการลงนามร่วมกันโดยผู้แทนของ DSI ถึง 3 ท่านโดยมีรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นประธานและพระเดชพระคุณพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีรวมทั้งผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไร้ค่าไม่มีผลผูกพัน DSI พร้อมจะแหกข้อตกลงได้ทุกเมื่อหากพูดภาษาชาวบ้านก็หมายถึงว่าคณะกรรมการชุดนี้ทาง DSI ตั้งขึ้นเพื่อหลอกใช้เจ้าคณะปกครองสงฆ์และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นเครื่องมือเท่านั้นใช่หรือไม่ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการชุดดังกล่าวที่ลงนามโดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมีค่าไม่ต่างอะไรกับเศษกระดาษใช่ไหมก็ทิ้งไว้เป็นคำถามด้วยนะคะส่วนในประเด็นที่ 6 ค่ะหากข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรที่ลงนามโดยผู้แทนของ DSI เจ้าคณะปกครองสงฆ์และผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทาง DSI ยังบิดพลิ้วไม่ทำตามจากนี้ไปจะให้ทางวัดพระธรรมกายและประชาชนเชื่อถือคำพูดของผู้บริหารกรมสอบสวนคดีพิเศษได้อย่างไรค่ะ ส่วนในประเด็นที่ 7 ก็คือ DSI ได้ทำหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอกำลังจำนวน 4 กองร้อยหรือ 600 นายพร้อมอาวุธครบมือรวมถึงเฮลิคอปเตอร์โดย DSI รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเมื่อรวมกับกำลังของ DSI ซึ่งปรากฏตามรายงานข่าวของสื่อมวลชนว่ามีรถหุ้มเกราะพร้อมด้วยการออกปฏิบัติการและกำลังของเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นดูเหมือนว่า DSI นั้นกำลังจะทำสงครามกลางเมืองโดยยกกำลังนับพันนายพร้อมกับรถหุ้มเกราะและเฮลิคอปเตอร์บุกเข้าวัดในพระพุทธศาสนาเพื่อจับกลุ่มพระภิกษุชราอายุกว่า 72 ปีที่กำลังอาพาธหนักเป็นเพียงผู้ต้องหา ยังไม่ได้สอบสวนยังไม่ได้ตกเป็นจำเลยในคดีเลยซึ่งเรื่องนี้สร้างความสะเทือนใจต่อคณะสงฆ์ทั่วประเทศศิษยานุศิษย์พระเทพยานมหามุนีและชาวพุทธทั่วโลกเป็นอย่างมากมีองค์กรพุทธทั่วโลกส่งหนังสือมาทักท้วงการทำงานของ DSI นะคะอย่างท่านนายกรัฐมนตรีมากมายก็ปรากฏว่าเป็นข่าวไปทั่วโลกสร้างความเสื่อมเสียแก่ภาพลักษณ์ของประเทศชาติอย่างร้ายแรงจนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องออกมาปรามไม่ให้ DSI ใช้มาตรการรุนแรงค่ะ
อันนี้ต้องย้ำก่อนนะคะก่อนที่จะอ่านใจความในข้อที่ 8 ให้ฟังเนี่ยว่าอันนี้เป็นเพียงแค่การแถลงการจากบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ที่เขามีการมโนไม่ใช่มีการตั้งข้อสังเกต
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแต่ว่าหลายคนเท่าที่ฟังคุณอาริรัตน์อ่านแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของศรีธนญชัยนะวิธีการที่ DSI ใช้ตอนนี้เพราะเขาเจอวิธีการนี้ก่อนไง
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ศรีธนญชัยเกลือจิ้มเกลือนะหลายคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะประการต่อมาในข้อที่8นะคะที่บรรดาคณะศิษยานุศิษย์เขาตั้งข้อสังเกตเนี่ยเขาบอกว่าคณะสงฆ์จากทั่วประเทศที่ได้เดินทางมาให้กำลังใจวัดพระธรรมกายจำนวนมากทุกวันรวมกว่า
อืม
50,000 รูปนะคะไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรนับนะคะเขาบอกรู้สึกสงสัยว่าทำไม
อืม
DSI ในยุคนี้จึงมุ่งมั่นดำเนินคดีกับพระภิกษุผิดปกติคืออาจจะหมายถึงว่าทำไมต้องมามุ่งเล่นงาน พระภิกษุนะคะ มากจนเกินปกติในมุมมองของเขาเขาบอกว่าคณะสงฆ์ทั้งประเทศนั้นจับตามองการทำงานของ DSI อยู่อย่างใกล้ชิดเพราะมีข้อสงสัยว่า DSI นั้นมีทิศทางการทำงานที่บ่อนทำลายพระพุทธศาสนาหรือไม่นะคะ ประการต่อมาบอกว่าการดำเนินงานของ DSI ที่ทำหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นมีการขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจถึง 600 นายพร้อมเฮลิคอปเตอร์มาบุกวัดเป็นข่าวใหญ่โตไปทั่วโลกเช่นนี้เป็นการทำเกินกว่าเหตุหรือไม่นะคะศิษยานุศิษย์จำนวนมากต่างเป็นห่วงก็เดินทางมาวัด หากมีมือที่ 3 เข้ามาแทรกแซงทำให้เกิดสถานการณ์บานปลายจนมีการบาดเจ็บล้มตายเกิดขึ้นกรมสอบสวนคดีพิเศษจะรับผิดชอบอย่างไรนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าในโลกโซเชียลเองก็มีการแชร์ภาพบรรยากาศภายในวัดเองก่อนหน้านี้ออกมาหลากหลายนะคะว่าคือทาง DSI เองเนี่ยเขาก็มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปซุ่มไปแฝงตัวอยู่นานแล้วก็หาข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่ออกมาที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยอาจจะเป็นข้อเท็จจริงหรือข่าวลือก็ไม่ทราบได้แต่ว่าภาพที่ออกมาก็คือว่าภายในวัดเองก็มีการเตรียมขุมกำลังไม่ใช่เล่นมากมายที่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่
ค่ะ อืม ค่ะ
DSI เขาจึงไม่บุกเข้าไป
อืม
คือไม่ตกไปเขาเรียกว่าไม่เล่นตามเกมนะไม่เล่นตามเกมแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
DSI ก็ฉลาดพอที่จะไม่เดินคนเดียวในเกมนี้
อืม
โดยการโยนเผือกร้อนไปให้ทางสำนักงานอัยการนะคะมาล่วงหัวจมท้ายด้วยกันนะคะประการที่
ค่ะ
10นะคะที่ทางบรรดาคณะศิษยานุศิษย์เขาตั้งข้อสงสัยเขาบอกว่า ขณะนี้คดีอยู่ในความรับผิดชอบของอัยการแล้วคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายขออ้อนวอนนะคะให้ทุกฝ่ายอยู่ในความสงบรอการพิจารณาสั่งคดีของอัยการไม่ควรออกมาแทรกแซงกระบวนการทำงานของอัยการไม่ดำเนินการแบบขี่ช้างจับตั๊กแตนนะยั่วยุให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองลงชื่อนะคะนายองอาจธรรมนิธานะคะโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ถ้าใครนึกหน้าไม่ออกก็คนที่ออกมาพูดจิบปากจิบคอนั่นแหละค่ะ
อืม
<laughs> คนนั้นแหละนะที่ออกรายการทีวีทุกวันนี่ก็คือคนนี้นะคะที่เป็นตัวแทนในการ
ค่ะ
ลงชื่อในการออกแถลงการวันนี้นะคะ
แถลงข่าววันนี้